ข้าแด่ศาลผู้เคารพ ข้าแด่ศาลที่เคารพ ฝากศาลเด้อครับเด้อ อย่ายกฟ้องเด้อ ฝากไปถึงศาลยุติธรรม ศาลฎีกา ถ้ายกมื้อใด พวกผมทั้งหลาย คนในประเทศไทยส่วนมากนี่ หลายล้านคนเสียหมาเลยเด้อครับ สื่อก็เสีย เจ้าหน้าที่ก็เสียเด้อครับ ศาลเห็นบ่พฤติกรรมของลุงพล ตั้งแต่ประกันตัวออกมา มันได้สร้างประโยชน์นะบ่ มันได้สำนึกบ่ครับ เบิ่งมันเฮ็ดมันเหิมเกริมเลย ทั้งผัวทั้งเมีย มันบ่ธรรมดาครับ ถ้ายกมื้อใดน่ะ ซ้ำปล่อยเสือออกจากถ้ำ หมอนี่มันติดปีก มันยิ่งเหิมเกริม ยิ่งฮึกเหิม ยิ่งบ่จักผิดชอบชั่วดี มันสิสนุกกอบโกย พวกเกาะกระแสก็สิได้หุ่มวื่นๆ เข้าไปบ้านกกอก คนอยู่รอๆ แถวนั้นบ่ได้หลับบ่ได้นอนเลยล่ะ บักดาราใหญ่น่ะ เอามันให้ถึงที่สุดเด้อครับเด้อ เบิ่งพฤติกรรมมันแนวนั้น แต่ก่อนนั้นน่ะ น้ำสาบานมันก็บ่กล้ากิน ธูปมันก็ปักกลับหัว กินเอาของดำคือถ่านนั่น พุ้น มันเฮ็ดธรรมดาบ่ บักหมอเนี่ย เฮ็ดหยังแปลกๆ เหิมเกริม บ่รู้จักผิดชอบชั่วดี ว่าเจ้าของเป็นดาราใหญ่ ทั้งผัวทั้งเมีย โอ้ มีฮอดทีมทนายบ่ธรรมดา พุ้นล่ะ ฝากเด้อครับเด้อ เอาให้ถึงที่สุดเลย ปาด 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 นักร้องระดับประเทศ แต่งเพลงให้ รู้จักบ่ <laughs> อย่ายกเลยครับ ฝากเอาให้ถึงที่สุด บ่ซั้นมันสิเป็นเยี่ยงอย่าง พวกโจรผู้ร้ายอ้ายขโมย พวกที่กระทำความผิด มันสิเอาเยี่ยงอย่าง เก่งซุมื้อนี่ พวกโจร พวกกระทำความผิดนี่ สามารถเสี่ยงปมเสี่ยงส้น ยากแต่กับสืบ กับสวน กับเสาะแสวงหาข้อมูลหลักฐาน แต่จั่งใดก็แล้วแต่ ผมเชื่อมือตำรวจครับ เชื่อมือนักสืบ ซุมื้อนี้ประเทศไทยเก่งกว่าทุกประเทศเลยล่ะ เจ้าสิอยู่ในฮูปูบ่ เจ้าสิไปอยู่ไสเขาค้นเห็นเบิดล่ะหลักฐานน่ะ ฝากเด้อครับเด้อ ผมเชื่อมือตำรวจ ช้าแหน่ก็บ่เป็นหยัง ถือว่าเอาให้มันแน่น นี่ถือว่าเฮ็ดงานคุณภาพ โจรผู้ร้ายอ้ายขโมยมันสิเก่งปานใด มันสิศรีธนญชัยปานใด เจ้าหน้าที่บ้านเมืองนำเมี้ยนเมาเบิดตามที่เบิ่งอยู่นี่ครับ ฉะนั้นก็ฝากศาลที่เคารพ ฝากเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เอาอ้ายอีสองหมากเนี่ย ยัดเข้าซังเตให้ได้ มันสิไปร้องเต่างอยอยู่ไสก็แล้วมัน เอาให้ได้ ถ้ามันบ่สำนึกสำเนียด มันบ่รับสารภาพก็ต้องเอาให้มันให้ได้ มันสิปากแข็งเตี่ย มันสิเก่งปานใดวะ ปาดโธ่ เกิดมาเป็นคน เพิ่งเคยเห็นประวัติศาสตร์เต่างอย นายชัยพล นางแตนปากแปร ดังคักดังแน่ บ่เคยพ้อ นักร้องดังๆ ในประเทศไทย ก็ยังบ่ดังคักดังโดนดังนานเท่าสองหมากนี่ ผมคิดว่ามันสิดังไปอีกโดนอยู่ จนกว่าศาลสิตัดสิน จั่งใดก็ฝากศาลที่เคารพครับ อย่าเมตตาเด้อ อย่ายก ยกเสียหมาเบิดประเทศล่ะ ซุมคอยลุ้นถ้าเอาสองหมากนี่ เปลี่ยนสถานที่นอนเนี่ย เอาให้ถึงที่สุดครับ เอาให้ถึงที่สุด ห้ามยกเป็นเด็ดขาด เสียหมาเลยพวกผม หลายคน บ่น้อยล้านแล้วเนี่ย ตายคอรอเลย ผมเชื่อเหลือเกินว่า หมากนี่ล่ะ หมากนี่แหละครับ ที่เฮ็ดให้น้องเสียชีวิต ผมบ่ได้เว้าไปเด้อ ศาลเพิ่นตัดสิน 20 ปีแล้วเด้อ อย่ามาฟ้องมาร้องกันล่ะ แล้วตั้งทนายเอาผิดคนน่ะ ว่าสิเอาผิดผู้อื่น เอาผิดเจ้าของซะก่อน ผัวเมียน่ะ นั่งด่าคนอยู่หั่น ปากหมาด่าซื่อด่าผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองน่ะ เอ้ย เขาสอบเบิดบ้านกกอกบักพล เขาสอบเบิดแล้ว เขาเคลียร์ไทม์ไลน์ อยู่หม่องใดไปหม่องใด อยู่ไสหม่องหั้นหม่องนี้ เขาเคลียร์ไปเบิด เขาเว้าคำเก่า นี่คือความจริง มันเว้าคำเก่าเบิด ถ้าข้อเท็จจริงอะ ถ้าข้อเท็จมันเว้าบ่คำเก่าดอก มันคิดว่าสิว่าไปจั่งใด ตั๋วไปจั่งใด มันก็ตั๋ว มันเลยเว้าบ่คือกัน นั่นล่ะ มึงเคลียร์บ่ได้ หม่องมึงอยู่ หม่องมึงไป มึงด่าฮอดพระฮอดสงฆ์ ผู้ใดเห็นต่างกับมึงด่าฮอดพ่อเฒ่าแม่เฒ่า กูเชื่อเหลือเกินว่ามึงกับครอบครัวแม่น้องชมพู่มันบ่ถืกกันมาแต่ปานใด เพราะมึงย้านคนได้ดี คนอิจฉาคน อยากรวย อยากมี อยากฮั่ง อยากมีลื่นคน สันดานมึงน่ะ คนบ่ยอมคน คนต้องบ่ได้ นี่ล่ะพวกไฟเย็นน่ะ พวกงูดินกินลึก มันเลือดเย็น มันเอายาก ระวังยาก มันเบิ่งยาก เบิ่งแล้วนิสัยสันดานมัน เบิ่งปาก เวลามันนั่งไลฟ์สดคนน่ะ ไลฟ์สดด่าคนน่ะ มันด่าคน ด่าเหน็บ บักสมอง บักเสียงเมียง บักศรีธนญชัย เปลี่ยนบ่อนนอนได้แล้วมึงอะ ฝากศาลที่เคารพ เอามันออกไปจากบ้านกกอก ปิดซะ คดีเนี่ย ให้มันได้จบได้สิ้น คนสิบ่ได้เว้าฮอดจอดถึง ให้มันรับชะตากรรมไป คนสิไปหาอยู่หากินบ่ต้องมารอลุ้น รอผิดกัน เอฟซีก็ฝากเด้อ สู้ไปให้มันสุด เอาลุงพลให้มันอยู่ โอนให้มันใช้เงินน่ะ ด่าเขาด่าคนเนี่ย สูสิติดคุกก่อนลุงพลเด้อ กูสิบอกให้ สวัสดีปีใหม่ 67 นี่พ้อแต่แนวดีๆ เด้อพี่น้องเด้อ สบายดีครับ